วัสดีค่ะทุกคน อันแม่ตู่เลิกงานนะคะ เอาน้องแดงมาจอด แม่ตู่สิไปเก็บอันผักเสี้ยน เตรียมถุงมาพร้อม นี่ตรงหน้าก็มีเนี่ยทุกคนเดี๋ยวแม่ตู่ให้เบิ่งเนาะนี่ก็มีแต่ว่ามันอยู่ใกล้ใกล้ถนนโพดน่ะ ถามว่ากินได้บ่ก็กินได้ล่ะแม่ตู่บ่อันหิดอกเนาะทุกคนเนาะ อ่าเฮากับลูกชาวไร่ชาวนา ผู้ใดก็อาจสิคิดว่า โอ้ยเนาะจะขี้หมาขี้อันนั้นมาเหี่ยวใส่ แม่ตู่สิขอบอกเลยนะคะว่าทุกคนอ่าผักอยู่ในตามซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยน่ะก็บ่อึดแต่สารเคมีดอกทุกคนเนาะงั้นสิหนักกว่าขี้หมาอีกตัวซั่นแม่ตู่ว่า เพราะฉะนั้นเอ่อแม่ตู่กินได้เบิดค่ะ เพียงแต่ว่าเราเอาไปแช่น้ำนะคะแช่น้ำเกลือกับน้ำส้มแม่ที่แม่ตู่สิเฮ็ดนะแช่น้ำเกลือกับน้ำส้มไว้เป็นเป็นมื้อเลย เป็นคืนเลย ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ตู่จั่งสิมาอ่าสิมาดองมันนะคะไปไปเก็บผักกันฮอดแล้วแต่อันนี้มันมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลทาง นี่ อยู่ไกลทางแต่ว่ามันงามเด้ทุกคนพู้นน่ะ มีแต่ยอดแบบดวกๆแต่ว่ามันออกดอกแล้วแหม มันออกดอกแล้วนะ งามคักขนาดแล้วนี่ รถแล่นผ่านไปผ่านมาก็ว่าโอ๊ยเนาะจักแม่นอันอิหยังแหน่อันพ่อตู้เลาแฮ่งว่า อัน pollution เอ่ออะไรวะสารสารพิษหรือว่ามันเป็นมลพิษอิหยังพวกนี้นะ เนี่ยแม่ตู้ว่าแม่ตู้กินได้ค่ะทุกคน อย่าไปหิมันเถาะ เก็บกะก็ได้คือเก่าหั้นล่ะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งนำเดี๋ยวรถมาสอยเอาดากเด้อเดี๋ยวแม่ตู้สิลองเก็บ ต้องถือต้องถือกล้องไปนำน่ะเพราะว่า แม่ตู้เอาเอามามือเดียว <laughs> ต้องมีจักรยานมาพร้อม <laughs> หลบก่อนเพราะว่าแม่ตู้ยืนอยู่นี่ <laughs> ยืนอยู่หม้องถนนน่ะทุกคน นะคะก็สิ เดี๋ยวรถมาเอาดาก อ่าเนี่ยๆสมมีแต่ยอดงามๆเนี่ยทุกคนเห็นบ่นี่นี่ นี่ไงเนี่ยมีแต่ยอดงามๆซึ่งแม่ตู้ก็แม่ตู้ก็บ่ได้ถือนะคะ ทุกคน <laughs> บ่ได้ถือว่า โอ้ยอยู่ใกล้ถนนกินบ่ได้ กินมาโลด บ่ตายดอกลูกชาวไร่ชาวนานั่นน่ะ แต่มันมาทำเหมียนหลาย ทำเป็นหิ หนักกว่านี้ก็กินมาแล้วกะลา กะลาส่ำนี้สิมาหิเฮ็ดหยัง แต่ว่าย้านย้านรถมาสอยดากกันนะทุกคน แม่ตู้ย้านรถมาสอยดาก <laughs> มีอันเดี๋ยวก็หมามาเหี่ยวใส่ <laughs> หมามาเหี่ยวใส่เดี๋ยวนู่นมาเหี่ยวใส่นี่มาเหี่ยวใส่โอ้ย ตั้งแต่อัน อยู่บ้านก็กินคักกว่านี้อยู่เมืองไทยน่ะอยู่เมืองไทยกินคักกว่านี้เอาเดี๋ยวแม่ตู้สิได้วางกล้องก่อนเด้อทุกคนบัดนี้ งามขนาดเลยทุกคนนี่ แต่ว่าทุกปีเธอสิบ่ บ่ขึ้นหม้องเก่าเด้ทุกคน ทุกปีก็บ่ขึ้นหม้องเก่าน่ะ นี่ แต่ละปีก็ขึ้นบ่คือกันน่ะ เก็บเอาแต่ยอดๆเนาะอวบๆที่มันแตกปอกๆๆน่ะโอ้ยแม่ตู้ซวงขนาดเลย โอ้ยรถเพิ่นก็ได้ มีเพลงพร้อมปอบทัง <laughs> เก็บเอาจักหน่อยเดี๋ยวแม่ตู้สิกลับแล้วทุกคน คนยอดยอดใหญ่ๆตั้งสางหลางอยู่นะมันละเก็บม่วนนะหัว หัวมันละเก็บม่วนนะ ยอดมันยอดอวบๆเลยอ่ะ แม่ตู้สิเอาไปดองไว้เนาะเอาไปดองแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ยามนั้นเฮาก็จังยามอยากแช่ตู้แข็งอ่ะนะยามอยากเฮาก็จังเอาออกมากินหน้าหนาวมามันมันกินได้หมดนั่นล่ะทุกคนหน้าหนาวมาสิได้มีผักเสี้ยนกินนำเพิ่นจักถุงสองถุงนะบ่เอาหลายดอกนี่ ไปเดี๋ยวเก็บแล้วเราจังกลับบ้านเนาะไปดองผักเสี้ยนกันเฮา แม่ตู้มาฮอดบ้านแล้วจ้ะทุกคนจ๋านี่เลย น้ำลงไปนะคะ เทน้ำ โซแบบนี้ก่อน แล้วกันนี่คือน้ำส้มนะคะทุกคน แช่น้ำส้มเนาะก็ หลังจากนั้นก็ใส่เกลือน้ำนี่เกลือเกลือ แล้วก็เอา เอาผักที่เราเก็บมานี่ โอ้งามดีขนาดเลย แช่ลงไป นี่ ยอดมีแต่ยอดอวบๆ ว่างหัวกล้วยหัวกล้วยหางกะอ่ะหัวเป็นหยัง นี่ เดี๋ยวมื้อหลังมื้อหลังจั่งสิไปเก็บใหม่ อ่ะกล้วยหัวกล้วยหางกะบ่เป็นหยัง นี่ นี่ยอดงามงามทุกคนนี่เห็นบ่ นี่ เรียงลายสายอยู่นี่เนาะอ่า สั้นหนึ่งแล้วมันบ่ท่วมอ่านี่ลงไป อ่า แช่น้ำนะคะทุกคนให้ท่วมเลย บัวรดน้ำผักแม่ตู้นี่ล่ะอ่ะ แม่ตู้จะแช่ไว้นี่นะคะทุกคน แช่ไว้นี่เลย แช่ไว้คืนหนึ่งเลย เดี๋ยวยามนั้นเราจังเอาไปล้าง นะคะ เพื่อที่จะล้างอ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง แช่เกลือไว้ แล้วก็ปิด แบบนี้เลย เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นมาต่อนะคะแม่ตู้สิแช่ไว้ท่านผู้ใดบ่อันสะดวกแฮงก็จักเอ่อชั่วโมงหนึ่งหรือหยังก็ได้นะแต่แม่ตู้เลิกงานมาแม่ตู้เมื่อยก็สิจอดมันไว้แถวนี้ล่ะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิมาต่อ จ้าทุกคนนี่ที่เฮาแช่ไว้นะคะที่แช่ไว้ อ่า แยกออกมา เอาไปล้างหลายๆน้ำเด้อจ้าทุกคนให้เอาไปล้างหลายๆน้ำเนาะคันบ่แช่ก็ล้างหลายๆน้ำก็ได้อ่าคันบ่แช่เนาะ แนวแซ่บเด้อนี่แนวแซ่บ นี่ก็สิได้แบบนี้ปล่อยให้มันแห้งอันนี้สมมุติว่าไปล้างหลายๆน้ำแล้วนะคะ อ่าประมาณนี้จ้ะทุกคนประมาณนี้ อย่าพออ่ะสมมตินี่ โอ้ยอดยังงาม อันนี้เอาไปล้างแล้วเด้อค่ะทุกคนไปล้างแล้วหลายๆน้ำนี่แม่ตู้มาตัดต่อเอา อีกข้างยกเข้าข้างใน ต้องพึ่งให้มันเออสะเด็ดน้ำนะทุกคนพึ่งให้สะเด็ดน้ำเลย มีดอกน้ำ กล้วยหัวกล้วยหางกับบ่เป็นหยังเข้าไปย่องคือเก่า หลายเติบเยอะ <laughs> หลายเติบ อาด อาดยากเลยบ่นี่ ได้ยินเสียงนกฮ้องแจ๊บๆบ่ นี่ เรียบร้อยเดี๋ยวสิจอดไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวจังมายอง เรียบร้อยจ้ะนี่แม่ตู้ก็สิเอาจอดไว้ เดี๋ยวให้มันแห้งสนิท ให้น้ำมันอันหยดเบิดก่อนแล้วจังสิมายองมัน เดี๋ยวนะแม่ตู้แห้งเบิดแล้วเดี๋ยวนี้มัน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 แห้งแล้วแม่ตู้เอานั่นไว้ หมายถึงว่ามันสะเด็ดน้ำอ่ะนะ นี่ มือนี้แดดดีขนาดเลยเนี่ยอันกระด้งผู้ขาไว้จ้ะล่ะเอาไว้แถวนี้ก่อน เกลือมาบ่ได้เลยเอา เกลือด้วยค่ะเกลือห้อยใส่ไปหลายๆเลย <laughs> ยังซืนอยู่เด้นี่ทุกคนยังซืนอยู่ สูตรบ่มีดอกกาเอา บ่ต้องยำให้มันเละเด้อทุกคนเด้อ ให้แต่ว่ามันอันถือเกลือนะ มื้อเช้าแม่ตู้สิเอาน้ำเข้ามามาใส่แม่ตู้สิเฮ็ดแบบโบราณคือเก่าหั่นแหละ อันอีกลางคนหรือว่าลางบ้านเพิ่นอาจสิใส่อีกสูตรหนึ่งใส่น้ำตอกน้ำตาลลงไป แต่แม่ตู้ก็รู้สึกว่าแม่ตู้สนิทกันกับอันน้ำข้าวมาแหมทุกคน ผู้เฒ่านี่น้ำข้าวมานี่เพิ่นเอามาสาผมเด้ทุกคนผมผมสุขภาพดีเด้น้ำข้าวมานี่ อ่ะ หอมผักเสียนแข็งๆเลยทุกคนแม่แม่ตู้ตั้งกล้องจังได๋บ่เห็นแต่มือเราเอาเอาไปมาดูอ่ะ อันนี้ล่ะ นั่งอยู่ระเบียงแข็งๆเลย อากาศดีนี่อ้าวนี่ เอาพอซ้ำนี่ก็พอเด้อทุกคนจ๋า บ่เอามันเละ ปานนี้แม่ตู้เฮ็ดจังได๋ นี่ เอามาใส่ถ้วย ใส่หม้อ หม้อก็เก่าแล้วหม้อน้องคนไทยเพิ่นเอามาฝากเพิ่นเอามาเป็นของกำนัน เพิ่นเอามาให้เนาะหม้อนึ่งเฮานี่แหมหม้อซึ่งนึ่งข้าวโอ้ยนึ่งอันเฮานึ่งนั่นนึ่งนี่อยู่นะทุกคน กดให้มันอันจักหน่อย ยังอะไรนะ <laughs> ยังคงมีเงาเจ้าในใจอ้ายผู้ละเพิ่น ขันเบาขึ้นแม่นเราเบิด อ่ะโอ้เอาไว้ถ้ากิน หน้าหนาวนี่ฮอดสิหน้าหนาวซะบ่ดู แม่ตู้ละมักอยู่ได้แน่แม่อันนี้ เอา เดี๋ยวเด้อ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างเอาไหมอ่ะนี่ พอได้แบบนี้แล้วเฮาก็กด ไม่ต้องจัดระเบียบสังคมดอก นี่ ฮะ ฝาปิดไว้ แม่ตู้เสียไปตากแดดนะทุกคนเพราะว่าแดดออกดีขนาดเลย มื้ออื่นเช้าเจ้านำเข้ามามาใส่ จ้าทุกคนแม่ตู้คั้นส้มผักแล้วอ่ามื้อนี้อากาศดีเนาะกลับมาบ้านก็มาคั้นส้มผักต่อแล้วก็โซเหลเบิ่งดูเดี๋ยวแม่ตู้สิให้เบิ่งอันนึงอันน้อ แม่ตู้เอาเทียนมาจุดเนาะทางแลงนะ ทางแลงค่ำๆตั้งแต่ที่แดดบ่ทันได้ออกก็คือว่าแต่ก่อนนี่เนาะทุกคนเนาะสมัยแม่ตู้น้อยๆวัยละอ่อนก็ใช้ตะเกียงเนาะอันนกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายนั่นล่ะจั่งซั้นเลยใต้ตะเกียงน้ำมันก๊าซตอนแรกเป็นน้ำมันก๊าซใสๆนะคะตอนหลังเป็นสีฟ้าๆก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะคะเอามาเอ่อเติมลงในตะเกียงหรือบ้านใดเพิ่นมีเทียนแหน่เพิ่นก็ใช้เทียนแต่ว่าเทียนก็สิแพงหรือว่ามันหายากหรือหยังจักอย่างเนาะสะดวกส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราก็สิใช้เอ่อ ตะเกียงน้ำมันก๊าซนะคะเอาใส่ผ้าห่มเพราะว่าใส่ผ้าห่มนี่มันสิเป็นแถวเดียวแม่นบ่โอ้ได้อัน อันผักเสี้ยนใส่ผ้าห่มมันสิเป็นแถวเดียวเราก็จุ่มนำน้ำจุ่มนำน้ำมันแล้วก็จุด พออ่า พอไส้มันใกล้สิเบิดแล้วเฮาก็จั่งไปดึงขึ้น ดึงไส้มันขึ้นอิหยังประมาณนี้นะทุกคน ก็เนาะสมัยก่อนก็ชีวิตมันก็แบบนี้แหละก็เลยสิมาเล่าสู่ฟังแม่ตู้ก็เลยรำลึกถึงความหลังแต่ว่าหาตะเกียงน้ำมันบ่ได้เอาใส่เทียนนี่แหละนั่งกินอยู่ระเบียงแต่สิเฮ็ดคลิปมันก็มืดอึมครึมอยู่นะทุกคนแม่ตู้ก็เลยเออบ่บ่ต้องเฮ็ดก็ได้ <laughs> ก็เลยเอาส่ำนั้นเอาล่ะค่ะส้มผักเสี้ยนเฮาก็เรียบร้อยแล้วแม่ตู้ขอตัวลาก่อนเด้อค่ะ <laughs> หวัดดีค่ะ